มาดูก่อนว่าตอนนี้เนี่ยเขามีการเตือนเรื่องของฝนฟ้าน้ำท่วมกันยังไงบ้างนะครับ โดยทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ ก็ได้ย้ำ ยี่สิบเจ็ด จังหวัด เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก น้ำท่วมขัง และก็ดินโคลนถล่มนะครับ ในช่วงวันที่ ยี่สิบหก ถึง สามสิบ พฤษภาคมนี้ครับ โดยทางปภ.นะครับ ก็ได้เน้นย้ำนะครับในพื้นที่ที่ครอบคลุมทั้งภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและก็ภาคใต้ครับ ให้เฝ้าระวังสถานการณ์ในช่วง ยี่สิบหก ถึง สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยให้จัดเจ้าหน้าที่ติดตามทั้งสภาพอากาศ ปริมาณฝน และก็สถานการณ์น้ำในพื้นที่อย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะในพื้นที่เสี่ยงและก็บริเวณที่มีฝนตกสะสมนะครับ โดยให้เตรียมทั้งความพร้อมด้านบุคลากร อุปกรณ์ และก็เครื่องจักรกลสาธารณภัย ให้สามารถเข้าเผชิญเหตุและก็ช่วยเหลือประชาชนได้อย่างรวดเร็ว เมื่อสถานการณ์เกิดขึ้น รวมถึงแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยให้ทราบล่วงหน้าครับ และก็ประชาสัมพันธ์ข้อมูลสถานการณ์ วิธีการปฏิบัติตนอย่างปลอดภัยให้ประชาชนได้ทราบอย่างทั่วถึง
ค่ะสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสทนช.ก็ได้ติดตามการคาดการณ์สภาพอากาศร่วมกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องพบว่าประเทศไทยยังคงมีฝนหนักถึงหนักมากบางพื้นที่โดยมีพื้นที่เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มและน้ำท่วมขังในเขตชุมชนเมืองระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ค่ะพื้นที่เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมขังและดินโคลนถล่มภาคเหนือก็คือ หก จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือจำนวน สิบสาม จังหวัดภาคกลาง ห้า จังหวัดและภาคใต้จำนวน สาม จังหวัดได้แก่จังหวัดชุมพรอำเภอท่าแซะระนองอำเภอเมืองระนองอำเภอกระบุรีอำเภอละอุ่นและอำเภอสุขสำราญและจังหวัดพังงาคืออำเภอคุระบุรีค่ะพื้นที่เฝ้าระวังอ่างเก็บน้ำขนาดกลางและขนาดเล็กที่มีปริมาณน้ำมากกว่าร้อยละแปดสิบ บริเวณจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนน่านแพร่พะเยาสุโขทัยพิษณุโลกนครสวรรค์ชัยภูมิมุกดาหารนครราชสีมาศรีสะเกษอุบลราชธานีสระบุรีสุพรรณบุรีสระแก้วชลบุรีตราดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงและสงขลาค่ะ
ทางกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลางนะครับ ก็ได้ประสานแจ้งจังหวัดและก็ศูนย์ปภ.ในพื้นที่เสี่ยงภัย ให้เตรียมความพร้อมรับมือกับปริมาณฝนที่ตกหนัก ซึ่งอาจจะทำให้เกิดอุทกภัย โดยได้กำชับให้จัดเจ้าหน้าที่ติดตามสภาพอากาศปริมาณฝน และสถานการณ์น้ำในพื้นที่อย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะในพื้นที่ที่ฝนตกหนัก และก็มีฝนตกติดต่อกันเป็นเวลานานนะครับ ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นถ้ำน้ำตกถ้ำลอดหากมีความเสี่ยงเกิดภัยก็ให้ประกาศแจ้งเตือน และก็ปิดกั้นพื้นที่ไม่ให้บุคคลเข้าพื้นที่โดยเด็ดขาด และจัดเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นอกจากนี้ขอให้เตรียมความพร้อมของเครื่องจักรกลสาธารณภัย เจ้าหน้าที่ชุดเผชิญสถานการณ์วิกฤต ให้พร้อมเข้าเผชิญเหตุและก็ช่วยเหลือผู้ประสบภัยทันทีที่สถานการณ์เกิดขึ้น และขอให้ทุกจังหวัดนะครับได้ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนติดตามข้อมูลสภาวะอากาศและข่าวสารจากทางราชการอย่างใกล้ชิดและแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยให้ทราบล่วงหน้าเพื่อให้เตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์ได้อย่างถูกต้องและก็ปฏิบัติตนได้อย่างปลอดภัยด้วยครับ
สำหรับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยขอให้ติดตามสภาพอากาศ ข้อมูลสถานการณ์และข่าวสารจากทางราชการอย่างต่อเนื่อง และเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์ภัยที่อาจเกิดขึ้น โดยปฏิบัติตามคำแนะนำของทางราชการอย่างเคร่งครัด สามารถติดตามประกาศการแจ้งเตือนภัยรายพื้นที่ได้ที่แอปพลิเคชัน Thai Disaster Alert สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ iOS และ Android รวมถึงทางสื่อสังคมออนไลน์บัญชีทางการของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย Facebook กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ดี ดี พี เอ็ม และทาง X ด้วยค่ะ ทั้งนี้หากได้รับความเดือดร้อนจากสาธารณภัยประชาชนก็สามารถแจ้งเหตุและขอความช่วยเหลือทาง ไลน์ ปภ.รับแจ้งเหตุ หนึ่งเจ็ดแปดสี่ โดยเพิ่มเพื่อน แอด ไลน์ ไอ ดี นะคะ มี แอด ข้างหน้า หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ดี ดี พี เอ็ม รวมถึงสายด่วนนิรภัย หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อประสานให้การช่วยเหลือต่อไปค่ะ
ก็ขอให้ประชาชนได้ติดตามข่าวสารอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราเข้าสู่หน้าฝนแล้วนะครับ
ค่ะ
มันก็จะมีช่วงที่เตือนกันหนักๆเป็นระยะระยะกันตลอดหน้าฝนนะครับ
อืม
ช่วงนี้ถึง สามสิบ นะครับผมดูทางภาคใต้แล้วน่าจะไปหนักทางฝั่งตะวันตกตอนบนนะครับ
ค่ะ อืม
ชุมพรระนองและก็รวมถึงจังหวัดพังงาด้วยนะครับ